ทีมตบสาวไทยฟอร์มดีขึ้นได้เซตจากอิตาลีศึกวอลเลย์บอลคัดเลือกโอลิมปิก 2024 ที่โปแลนด์ วันที่ 19 กันยายน 2566 เวลา 19:30 นาทีเป็นการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงคัดเลือกโอลิมปิก 2024 กลุ่ม 4 ระหว่างทีมชาติไทยอยู่ในชุดสีแดงและทีมชาติอิตาลีอยู่ในชุดสีขาว ผู้เล่นอิตาลีเป็นผู้เล่นที่มีรูปร่างสูงใหญ่ได้เปรียบอยู่2คน ลูกเสิร์ฟลูกตบจึงหนักอย่างแน่นอน เซตที่ 1 ต้นเซตกลางเซตสูสีคู่คี่แต่ปลายเซตอิตาลีชนะไป 25-19 เซตที่ 2 ทีมตบสาวไทยรวมพลังสู้ดูดีขึ้น ชนะอิตาลีไป 25-21 เซตที่ 3 เซตที่ 4 ทีมชาติไทยสู้อย่างสุดฤทธิ์แต่ก็แพ้ความสูงความใหญ่แพ้ลูกบล็อกแพ้ลูกเสิร์ฟสุดท้ายแพ้อิตาลีไป 22-25 18-25 นัดต่อไปวันที่ 20 กันยายนเวลา 22:15 น.พบกับโปแลนด์